ระยองมีฟาร์มสตรอเบอรี่ได้ยังไงอุ้ยมันจริงเหรอครับพี่ ร้อนตรงเนี้ยมันจะไปเย็นได้ยังไงชามสุดๆเลยทีเดียวสตรอเบอรี่สดมากเลยครับพี่แดงแป๊ดเลยสามารถเก็บส่งขายได้ตลอดปีโอ้โห
ได้ตลอดปี
แพมพรม
แพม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 
สวัสดีครับผมก๊อตสุทธิรักษ์คนเก่าน้องก๊อตคนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงฮะวันนี้พบกับไปตามเธอประจำเช่นเคยแต่วันนี้มีอะไรแปลกใหม่ สีสันหวานแหววเพราะวันนี้แต่งตัวหล่อมากเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปบุกคาเฟ่เปิดใหม่ของเพื่อนในก๊อตเองสวยมากไปชมดีกว่าว่าจะเป็นคาเฟ่ที่ไหนไปชมกันเลย ถึงแล้วครับผมร้านเพื่อนของก๊อตเองนี่เลยบูสแควร์อย่าพูดพร่ำทำเพลงตามมาเลยจ้า จ้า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  BOSS BOS บอสสวัสดีครับผม นี
เออสวัส่ดี
โอ้โหร้านใหญ่โตเลยทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออแป้งเค้กได้ยัง มาแล้วใช่ไหมแล้วครีมอ่ะ ครีมโอเคนะอะไรแล้วขาดอะไรอีกวะ
เพื่อนมาไม่คุยกับเพื่อนหน่อยเหรอ
เพื่อนเออสวัสดีเพื่อนเออ
สวัสดีเพื่อนดีอะไรอะ
พี่อย่าลืมเตรียมครีม
เตรียมครีมด้วย
วิปครีมไอซิ่งแล้วก็อะไรอีกว่าทางเค้กวานิลา
วิ ใช่ มันไม่คุยกับผมเลยครับผม
ผงฟู
ผงฟูเข้ามาครับผม
อะไรสตรอเบอรี่พันลูกอ่ะอยู่ไหน
เดี๋ยวเอางี้บอสเพื่อนรักจ๋า
จ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ย
เครียดสิลูกค้าสั่งเค้กสตรอเบอรี่10 กล่อง
ก็10 กล่องก็นิดเดียวเอง
ก็10 กล่องพันลูกกับทั้งหมดอะ
ฮะพันลูกฮะพันลูก
เออแล้วส่งเย็นนี้
ส่งเย็นนี้ด้วย
ใช่
เราต้องทำยังไงดีล่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดเพื่อนบอสจ๋าก๊อตมาถ้าเกิดว่าทุกอย่างจะเคลียร์คล่อง เดี๋ยวจัดให้เลยโทรศัพท์อยู่ไหนปั๊บอยู่นี่เขาให้ search เข้าไปเลย
ช่วยหน่อยนะก้อนนะ
เชียงใหม่ทันไหม
ไกลไป
ปึ๊บแม่ฮ่องสอนทันไหม
ไกลไปไม่ทันไม่ทันแน่นอน
ไกลไกลอีกเชียงราย
ไม่เอาไม่ทัน
โอ้โหนี่เมืองเหนือหมดเลย ที่ไหนมีอีกบ้างฟาร์มสตรอเบอรี่ระยองคงไม่มีหรอกเฮ้ยเดี๋ยว ระยองมีฟาร์มสตรอเบอรี่ได้ยังไงเดี๋ยวเพื่อนก็โทรเช็คให้แป๊บนึงว่ามีจริงหรือเปล่า
สาธุขอให้มีเธอ
สวัสดีครับ ครับพี่ฟาร์มพี่มีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆหวานๆกรอบๆเลยใช่ไหมครับพี่ อุ้ยมีจริงเหรอครับพี่ แต่ว่าจะใช้ด่วนเลยอะครับพี่บ่ายนี้ทันไหมครับพี่ อุ๊ยตายแล้วบอส
ฮะ
ทันจริงด้วยนี่บอสเพื่อนรัก
เฮ้ย
ราคานี้โอเคไหม
โอเคจัดไป
จัดไปเลยใช่ไหมเพื่อนบอสอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเพื่อนก็จะไปเอาสตรอเบอรี่พันลูกไปเช็คให้แล้วจะราจำลาพระเจ้าตาไป
ได้
ฮัลโหลครับพี่ต้า อยู่ไหนแล้วครับพี่อาคารสีน้ำตาลโอเคเลยพี่ถึงเลยทีเดียวเชียว เพื่อนๆฮะเราเจอพี่ต้าแล้วครับผมนั่นไงเชียบ นี่ไงพี่ต้า
ว่าไงครับ
สวัสดีครับพี่ต้าครับผม
สวัสดีครับผม กำลังเก็บสตรอเบอรี่รออยู่เลย
จริงหรือเปล่าผมก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ที่ระยองเนี่ยจะปลูกสตรอเบอรี่ได้พาให้ผมไปเห็นกับตาหน่อยได้ไหมตามกันไปเลยนี่ขอบคุณมากครับพี่ต้าครับเชิญครับ
ครับ ไป ครับผมไปกันดีกว่าครับ
มันกว้างใหญ่มากดูสะอาดสะอ้านสุดๆเลยแต่มันร้อนนะมันจะปลูกสตรอเบอรี่ได้จริงเหรอพี่ผมขอไปดูให้เห็นกับตา
ใส่ชุดกาวของเราก่อน
ใส่ชุดกาวได้เลยเชียว
สตรอเบอรี่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอต่อโลกนะครับ
โอเคฮะ
อะไรที่มันติดมากับเราร่างกายเราเนี่ยมันก็สามารถไปปนเปื้อนสตรอเบอรี่ได้ครับผม
ได้ครับ ได้เลย โอเคครับผมอุ้ยลืมตัว
<laughs>
ทีมงานครับฝากด้วยครับ <laughs>
เดี๋ยวเข้าไปปุ๊บแล้วเย็นเลย
ชัดเจนข้างในเย็นแน่นะพี่นะ
เย็นแน่นอนชัวร์ครับ
โอ้โหนี่แค่ประตูกั้นไม่เชื่อหรอกนะ ร้อนตรงเนี้ยมันจะไปเย็นได้ยังไงฉ่ำสุดๆเลยทีเดียวโอ้โหยืนอยู่กลางดงเขาเลยเชียว
มันก็มาจากที่เราใช้พลังงานจาก LNG นะครับที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยมาใช้พลังความเย็นมาแลกเปลี่ยนความร้อนแล้วก็รักษาอุณหภูมิให้กับสตรอเบอรี่
โอ้พี่ตาครับสตรอเบอรี่สดมากเลยครับพี่แดงแป๊ดเลย
ดูแลสตรอเบอรี่เนี่ยไม่ใช่ดูแลง่ายๆนะครับ
ต้องทำยังไงบ้างพี่
โอ้โหเราต้องเอาต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพเนี่ยมาจากต่างประเทศก่อนสายพันธุ์เราเนี่ยเป็นสายพันธุ์อากิฮิเมะนะครับมาจากญี่ปุ่นจะไม่เหมือนสายพันธุ์ไทย
ครับผม
พอได้ต้นพันธุ์มาเนี่ยเราก็จะมีการลงปลูกนะครับในเขาเรียกว่า substrate จะไม่ใช่ดินเป็นการผสมกันระหว่าง peat moss perlite นะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวที่ค่อนข้างสะอาดเลยเราก็ให้น้ำมันทุกๆวันเลย
ที่นี่สามารถปลูกสตรอเบอรี่สามารถเก็บสามารถส่งขายได้ตลอดปี
ใช่ครับได้ตลอดปี
โอ้โหมาเอาสตรอเบอรี่ให้เพื่อนผม 1,000 เม็ดพี่ต้าแถมให้สักเม็ดได้ปะล่ะ
โอ้ ได้เลย
โอ้โหเด็ดต่อหน้าต่อตาเลย
อ่า
โอ้โห
อันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ใหญ่มากแล้วดูน่ากินมากเลยนะเนี่ย อร่อยมากพี่หวานกรอบมาก ผลผลิตที่ได้พอมันโตเต็มวัยมันจะเป็นลูกขนาดเดียวกันหมดเลยไหม
เราอาจจะมีหลายเกรดมากนะครับพรีเมียม super premium mix ML นะครับต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับผม
ซึ่งไอช่อดอกแรกของสตรอเบอรี่ออกเนี่ยมันจะเป็นลูกใหญ่ที่สุดหลังก็ออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เล็กลงตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นลูกมันก็เลยมีคละไซส์กันนะครับ
อ้าว ครับผม
ครับ
โอ้โหลูกนี้ก็น่ากินอีกแล้วครับพี่น่าจริงๆเลย
อ๋อ มากินใช่ไหมครับ
พี่ตาอย่าทำแบบนั้นโอ้ตายแล้วดูสิทำแบบนั้นล่ะขอบคุณมากครับพี่
สำหรับ VIP ครับผม ครับผม
Harumiki เขาจัดให้กัดดีๆเดี๋ยวน้ำมันกระชอก ว่าแต่สตรอเบอรี่1,000 ลูกครับพี่ต้องเก็บเลยไหมหรือว่ายังไงพี่
อ๋อเดี๋ยวน้องก๊อตไปรออยู่ที่คาเฟ่ Harumiki ของเราก่อนนะครับ
มีคาเฟ่ด้วย
ครับ
แล้วที่คาเฟ่มีอะไรบ้างพี่
ก็มีผลิตภัณฑ์จากสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ฮอกไกโด milk mini cake ฮะ
โอ้โหเป็น signature เลย
signature เลย
ต้องลองไปกิน
แน่นอนครับ
งั้นเดี๋ยวผมฝากด้วยครับพี่ 1,000 ลูกฝากพี่รบกวนไปส่งที่คาเฟ่นะฮะ
ได้ครับผม
โกเลยไปเชียวนี่เดินลงไปด้วย
<laughs>
ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับผม Harumiki ฟาร์มแอนด์คาเฟ่นะฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
คือพี่ต้าเนี่ยให้ผมมารอที่นี่
คุณต้าเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจัดเมนู signature ไว้ให้แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่สาว โอ้โหโคตรน่ากินเลยเพื่อนๆจ้า
ใจเย็นฮอกไกโด milk mini cake นะคะ เค้กฮอกไกโดเนี่ยจะหอมนมฮอกไกโด ด้านบนจะ top ด้วยสตรอเบอรี่สดจากฟาร์มของเราเลย ส่วนน้ำนะคะนี่จะเป็น Harumiki signature ค่ะ จะเป็นนมสตรอเบอรี่เหมือนมิลค์เชคค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ผมจะกินอะไรกันก่อนดีเนี่ยเพื่อนๆจ๋าอ่ะ กด1ที่เค้กกด2ที่น้ำโอเคครับโหวตกันแล้วเป็นน้ำขอบคุณมากครับผม ก๊อตไม่เคยกินอะไรแบบนี้มันคือสมูทตี้แต่ข้างล่างมันเป็นวุ้นมันมีเป็นความหวาน อมเปรี้ยวคือละมุนเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแบบว่ามันเพื่อนๆไม่ค่อยจะได้กินอะไรประเภทนี้เท่าไหร่และมาถึงพระเอกของเราฮะฮอกไกโด milk mini cake นะฮะ เค้กละมุนและครีมนุ่มมากครับผมเป็นการผสมผสานแบบลงตัวจริงๆเลยนะ โอ้โหเพื่อนๆเค้กน่ากินหมดเลยครับผมและที่สำคัญนะทุกชิ้นมีส่วนผสมของสตรอเบอรี่หมดเลย โอ้ยพี่ต้ามาโหสวัสดีครับพี่ โอ้
1,000 ลูก
โหน่า
หนักมาก
หนักมากใช่ไหมโอ้โห ลูกใหญ่โตด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมต้องขอตัวพี่ก่อนเดี๋ยวเพื่อนผมจะทำเค้กไม่ทันครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากอีกหนึ่งรอบครับพี่ต้าครับผม
ครับขอบคุณครับ
บอสเพื่อนรักจ๋านี่เลยสตรอเบอรี่
เฮ้ย
1,000 ลูก
Harumiki ใหญ่มาก
แดงแป๊ดพร้อมทานอร่อยสุดๆลูกค้าชอบใจแน่นอนเท่ากับว่าภารกิจของไปตามเธอ EP นี้ถือว่าสำเร็จ เป็นไงกิฟมีไฟปรับเข้าให้โอ้โห
ยอด และในที่สุดนะครับเค้กสตรอเบอรี่ที่ลูกค้าสั่งก็สำเร็จ เย้
สำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์แบบก๊อตนะ ไปสัมผัสได้ที่ Harumiki เฮาส์นะครับผมสำนักงานใหญ่ปตทครับ และใครอยากสั่งสตรอเบอรี่ 1,000 ลูกแบบก๊อตนะครับ เดี๋ยวก็แจกวาร์ปให้ขึ้นมาเลยมับ รับรองฮะ มีสตรอเบอรี่ให้กินฉ่ำๆในทุกฤดูกาลแน่นอนจ้า แต่สำหรับไปตามเธอ EP หน้า ก็จะพาทุกคนไปพบกับอะไรที่มันสนุก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะเผื่อจะช่วยบอสทำเค้กด้วย วันนี้สวัสดีจ้า